ทริปน่านหวานมาก ล่าสุด แอฟ ทักษอร กับ นนกุล เคลียร์งานว่างพากันไปเหนือ รับลมหนาวที่จังหวัดน่าน ยกขบวนไปกันแบบครอบครัวใหญ่ พร้อมหน้าพร้อมตา ดูอบอุ่นสุดๆ งานนี้แอฟก็ไม่พลาดลงรูปสวยๆ เก็บไว้ในไอจีเป็นความทรงจำ แต่บอกเลยว่าเป็นดาเมจความหวานที่ทำเอาแฟนคลับหลุดโฟกัสกันเป็นแถว เริ่มที่ช็อต 3 คน แอฟ นนกุล ปีใหม่ ที่ดูผิวเผินก็น่ารักดี แต่ตาดีดันเห็นมือนนกุลโอบเอวแอฟอยู่ ทำเอาแฟนๆ หวีดกันคอแตก ยังไม่จบแค่นั้น รูปหมู่รวมญาติก็โดนแซวกันหนักมาก เพราะสังเกตว่าแอฟยืนเอียงไปทางนนกุลแทบทุกรูป จนโดนแซวว่าโลกเอียงเพราะคนข้างๆ หรือเปล่า จะมีโมเมนต์หวานออกสื่อขนาดนี้ บอกเลยว่าดีต่อใจกองเชียร์สุดๆ เลยครับ วันนี้บันเทิงรายวันขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ